น้องเกล ล่าสุดเป็นดีเจท่าทางนี้พี่ๆให้กี่คะแนนดี แต่โปรดดูหน้าป้าเจี๊ยบ มีอะไรที่น้องเกลลูกสาวแม่ชมทำไม่ได้บ้างเนี่ยตัวแค่นี้ แต่บอกเลยว่าความสามารถเกินวัยและรู้เรื่องไปหมดจริงๆ ยิ่งมีพี่ชายสายฟ้า พายุเป็นไอดอลด้วยและน้องสาวก็มักจะชอบทำอะไรตามพี่ชายไปด้วย อย่างคลิปนี้ที่ได้เห็นน้องเกลโชว์ลีลาท่าทางในการเป็นดีเจ mix เสียงเพลงถูกผิดไม่รู้ แต่บอกเลยว่าลีลาเธอมันได้จริงๆ โอ้ยเห็นแล้วเอ็นดู แต่โปรดที่ดูสายตาป้าเจี๊ยบที่มองด้วยมันยังไงกัน ว่าแต่พี่ๆจะให้คะแนนกี่คะแนนดีจะแล้วก็ทำเอาพี่ๆคอมเมนต์กันรัวๆเลยเช่นถ้าหนูแป๊ะเก่งใหญ่แล้วลูกกรีดโดดเหมือนมากกกหลงหมดแล้วค่ะน้องเกลเป็นดีเจแล้วค่าล่าสุดโดดค่าตัวเท่าไหร่เนี้ยดูท่าถ้าได้มากเจ๊พี่สาวโคตรจะแปะถ้าเอ่ยทางเอ่ยดูหน้าป้าเจี๊ยบ